ยังไงนี่ อ่ะทั้งคู่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
มาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งในฐานะบ้านใหม่ เป็นไงบ้าง
ครับ
ตื่นเต้นค่ะตื่นเต้นเหมือนเดิมทุกๆครั้งที่เราได้เริ่มต้นผลงานใหม่ๆยิ่งแบบอ่ะอันนี้ดีหน่อยที่เราได้เริ่มกับเข้มอย่างน้อยเราเราเคยเจอกันเราเคย เราเคยเล่นหลายๆโปรเจกต์ด้วยกันเรารู้จังหวะกันและกันและอ่ะมันมันง่ายขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ยังตื่นเต้นเพราะ character เนี้ยในเรื่องเนี้ยค่ะมันเป็นอะไรที่ใหม่มากๆทั้งตัวมุกเองแล้วก็ตัวเข้มเองด้วยค่ะ จะเป็นความยากในในแนวนั้นที่ทำให้เรารู้สึกตื่นเต้น ใช่
ความสนิทก็ยังเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
เราสนิทกันอยู่แล้วครับเราเรา เราเราเป็นเพื่อนกันเราเจอกันตลอดอยู่แล้วแล้วพอพอแบบในช่วงในช่วงสัญญาของเราก็อยู่ใกล้กันอยู่แล้วแล้วพอออกมาเนี่ยเราก็พยายามหาอะไรที่มันมันเหมาะสมกับเราแหละแล้วก็ปรึกษากันเรื่อยๆอยู่แล้วครับมันก็เลยไม่ได้มีอะไรที่ต้องแบบคิดมากในเรื่องของการตัดสินใจร่วมกันในการทำงาน
แสดงว่าอย่างมาที่นี่ก็ก็คุยกันว่าเฮ้ย
ใช่ครับก็มีปรึกษากันแหละครับกับกับผู้ใหญ่ด้วย ปรึกษากัน
คือจริงๆเราก็มีการคุยกันตลอดค่ะว่าว่าแนวโน้มเออเราคิดยังไงหรอในอนาคตนู่นนี่นั่นทั้งปรึกษาผู้ใหญ่เองปรึกษาตัวเราเองหรือให้ความคิดเห็นซึ่งซึ่งกันและกันเองอะไรพวกนี้เราเรามีกันตลอดอยู่แล้วค่ะแต่ถามว่าเราคิดว่าเราจะมาเจอกันไหมเราก็ไม่ได้คิดนะคะ
ใช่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 
ถ้าถ้าพูดแบบตรงๆเลยใช่ค่ะ
พอพอมาเจอก็คือโล่งเพราะว่าทำงานด้วยกันอยู่แล้วมันเลยสบายเนาะ
พอพอมาเจอก็แบบ คือทุกอย่างระหว่างทางจริงๆมันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาค่ะคือมุกก็โตไม่ใช่โตมาคือมุกก็ออกมาก่อนนะช่วงนึงเข้มก็เวลามันไม่ได้ตรงกัน ระหว่างทางมันก็แบบมีการอ่ะผ่านโปรเจกต์นี้มาจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ทุกอย่างมันมีการปรับเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาอ่ะจนสุดท้ายมาเคาะที่เขาเราก็รู้สึกอ่ะ โอเคสบายใจละอย่างน้อยเราเรารู้จักกันแล้วเราก็ไปในทิศทางที่ดีได้ ใช่
คาดหวังกับบ้านหลังใหม่ไว้ยังไงบ้างคะ
คาดหวังไหมหนูว่าทุกคนคาดหวังแหละคาดหวังให้ให้ทุกอย่างมันดีผลงานในอนาคตมันออกให้ให้มันออกมาดีแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่กดดันตัวเองค่ะมุกก็อยากให้ ให้ทุกทุกอย่างมันดีที่สุดเราทำเต็มที่ที่สุดเท่าที่เราสามารถได้ไม่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงมุกเชื่อว่าทุกๆคนเห็นความตั้งใจของเราที่อยากจะให้โปรเจกต์นี้ออกมาดีค่ะ
ก็คาดหวังครับอายุก็เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว <laughs> มันก็เลยรู้สึกว่ามันมันเราก็ยังทำอะไรยังสามารถทำอะไรที่มัน แตกเขาเรียกว่าอะไร แตกต่าง
อืม
จากสิ่งที่ ใช่
โอ้ย
<laughs> ก็ก็คาดหวัง
แป๊บนึง
ก็คาดหวังครับคาดหวังคาดหวังคาดหวังครับก็อยากอยากให้งานที่เราได้รับครั้งนี้มันออกมาดีแล้วครับ
ค่ะ
อืมขออนุญาตถามทั้งคู่ได้เซ็นช่องวันไหมคะหรือว่าเป็นอิสระ
เซ็นครับเซ็นครับ
ค่ะต้องบอกว่าด้วยด้วยโปรเจกต์นี้ค่ะเป็นโปรเจกต์ที่ค่อนข้างใหญ่มากๆแล้วก็ตรงกับสิ่งที่เรามองว่าเฮ้ยเราเราอยากหาประสบการณ์จริงๆ
อืม
แล้วแล้วมันมันหายากมากๆที่แบบเอ้ยวันหนึ่งเราเราจะได้แบบได้เล่นโปรเจกต์ที่ใหญ่แบบนี้ได้เดินทางไปต่างประเทศ
อืม
ได้ co-production กับต่างประเทศและร่วมแสดงกับนักแสดงต่างประเทศอีกซึ่งเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันก็เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วมันก็ยากกับเราจริงๆแล้วเราก็รู้สึก โอเคเราเราอยากได้เราอยากเล่นเราอยากแบบ
ใช่ใช่
เราอยากลองกับประสบการณ์นี้เราก็เลือกตัดสินใจที่จะเซ็นใช่ค่ะ
ก็อย่างที่อย่างที่ พี่ป้อนบอกแหละครับว่าโปรเจกต์นี้คือโปรเจกต์ international เพราะฉะนั้นเราถ้าเกิดว่ามันเป็นโอกาสที่ดีมากๆที่เข้ามาซึ่งถ้าเราไม่รับไว้มันมันก็น่าเสียดาย
ใช่
เพราะฉะนั้นการที่จะได้เล่นเราก็ต้องเซ็น
มันรู้สึกการทำงานมันง่ายขึ้นกับการ สัญญา
ก็เหมือนเราโตด้วยกันแหละค่ะ
อืม
คือมันมีโอกาสมามามาให้เราเราก็เต็มที่กับมันก็เราก็เราก็เติบโตไปด้วยกันตามเส้นทางนี้เราก็มีเป้าหมายของเราอย่างชัดเจนว่าคือเราก็โตกันแล้วนะคะเราก็เลือกเลือกกันประมาณนึงว่าเอ้ยเราอยากเล่นแบบไหนในในวันที่เราเดินออกมาเป้าหมายของเราจริงๆคือเราเราอยากลองอะไรใหม่ๆ แบบจริงๆเท่าเท่านั้นเองอะไรที่เรารู้สึกว่าเอ้ยโอเคมันตอบโจทย์เราก็เลือกที่จะลองเดินไปในเส้นทางนั้นดูค่ะ
ซึ่งเรื่องนี้ก็ตอบโจทย์
ใช่ครับคือพอมาที่นี่เนี่ยต้องเล่าในเรื่องของภาพรวมแหละครับว่า อิสระทางความคิดของที่นี่เนี่ยให้เราได้เยอะมากๆซึ่งเราก็ถือว่ายังเป็นคนรุ่นใหม่อยู่ยังไม่ได้แบบ อยู่ในเจนอื่นอะไรเงี้ย
เชื่อเชื่อ
ใช่ใช่พอพอมาที่นี่เราก็มาคุยกันในเรื่องของเอ้ยถ้าเกิดว่าผมอยากทำงานแบบนี้เป็นยังไงบ้างมันพอเป็นไปได้ไหมผมมีแนวคิดในเรื่องของการทำงานของตัวเองเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม
พี่พี่พอโอเคไหมสำหรับที่นี่อะไรเงี้ยครับซึ่งที่นี่เขาก็ปล่อยบอกว่าถ้ามีโปรเจกต์อะไรที่อยากจะทำอยากจะเล่นอยากจะลองมา casting ดู มาคุยกันดูอะไรเงี้ยครับมันก็มันก็ค่อนข้างที่จะ
อืม
เราเลือกที่จะทำงานได้ว่าเราอยากจะทำอะไรเพิ่มเติมในในอนาคตของตัวเองในข้างหน้าว่าจะเป็นแบบไหน
แสดงว่าตอนนี้มีสิ่งที่อยากทำในหัวคือเต็มไปหมด
ใช่ เยอะครับเยอะครับเพราะว่าช่วงเวลามัน มันสั้นอ่ะ
อืม
พอเราได้เจออะไรที่ที่มัน ตรงกับสิ่งจริตเราหรือว่าความต้องการของเราจริงๆมันก็ค่อนข้างที่จะ เดินไปข้างหน้าเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ย
วันเกิดมุกดาที่ผ่านมาคุณเข้มขออวยพรซัก
อ๋อ
ใช่
Happy birthday my friend
ใช่ใช่ใช่แต่ไมค์ไม่หายแล้วนะวันนี้ไม่มีไมค์ใครหายนะฮะ ใช่ก็ก็ birthday ครับก็ birthday ซึ่งวันนั้นเราเราค่อนข้างยุ่งเพราะว่าไปรับบริจาคเพื่อส่งไปให้กับ พี่น้องกับพวกพี่ก้องอะไรเงี้ยครับ ก็ก็ ก็จำได้แหละจำได้ในทุกๆปีแต่ว่าช่วงจังหวะมันอาจจะช้าไปหน่อย ก็ก็ birthday ทุกๆปี ปีนี้น่าจะเป็นปีที่หกแล้วมั้ง
อืมมีรูปหนูอยู่ในไอจีเขาทุกปีค่ะ
ที่ที่ birthday กันมา
อืม
รูปก็จะหน้าสดขึ้นเรื่อยๆ
นับในไอ จีผม น่าจะมุกน่าจะเยอะที่สุดแหละ ใน ไอ จี ผมอะจริง
ไอจีหนูก็เหมือนกัน <laughs> มีแต่รูปเขาเนี่ย ขอบคุณค่ะ
ถ้าขาดปีใดปีหนึ่งไปไม่ได้เลย
คงแปลก
ๆมันเออมัน
เออถ้าไม่มีกระทวงไหม
ก็คงแปลกใจนิดนึง ก็แบบเอ๊ะเป็นไร
ผมผมคงไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้วอะ <laughs> นึกออกไหมว่าเฮ้ยมันเราเราคือบ้านอะเราในวันสำคัญเนี่ย จริงๆช่วงเวลามันมันพิเศษหมดแล้วครับ พอมันเป็นวันสำคัญเราก็รู้สึกว่าเรา มันมันจำไปแล้ว มันอยู่ใน memory ของเราไปไปทั้งหมดแล้วอะไรเงี้ยมันมันแทบจะเป็นกล้ามเนื้อที่มันทำเองโดยอัตโนมัติของตัวเองอะไรเงี้ย ไม่ต้องทวง
ความหน้าสดต้องมีอนุมัติก่อน
ไม่ครับ
ไม่ โห
ไม่ไม่
โห ดูเห็นหนูยังช็อกเลยรูปนั้นหนูแบบโหเข้ม
ชอบ
มันหน้าสดแบบขอบตาดำปากแห้งคือแบบเข้ม
เออแต่ผมชอบผมชอบคือผู้หญิงอ่ะส่วนใหญ่เขาจะบอกว่าไม่มั่นใจในเรื่องของหน้าสด
ฉันมั่นใจไม่งั้นฉันจะหน้าสดไปทำไม
ใช่นั่นแหละ นี่ไงก็เลยเอาความมั่นใจตรงเนี้ยมาลงให้ทุกคนได้ดู
ไม่ใช่
นึกออกปะ
คือมันก็เนี่ยวันนั้นอะถือกล้องอย่างนี้เลยแล้วก็ก็ หนูยังจำช็อตได้เลย
ผมถ่ายสิงโตพ่นน้ำอยู่ ผมถ่ายสิงโตอยู่แล้วผมก็กบมุกก็อยู่อย่างนี้ใช่ไหมผมผมยืนอยู่ขั้นบันไดไม่ได้เตี้ยไม่ได้เตี้ยผมอยู่ผมอยู่ขั้นบันไดที่สูงกว่าแล้วก็ถ่ายแล้วผมก็มองมาแล้วผมก็สะกิดแล้วกดถ่ายพอดี
เออเตี้ย
อ่า
ซึ่งก็เป็นรูปเดียวที่
ใช้ได้
นี่แหละวันเกิด นี่คือรูปวันเกิด
no filter เลย
ไม่เราจะผมไม่ค่อยฟิลเตอร์อยู่แล้ว
เออนั่นแหละ
ใช่ผมก็เออได้เอาเอาอันนี้
แสดงว่าเรารอดนะรอดอ่ะขนาดแบบว่าหน้าสด no filter ยังรอด
สวยอยู่แล้ว
อ่า
ใช่สวยอยู่แล้วสวยอยู่แล้ว
พูดกับเขาสิ
สวยอยู่แล้ว ผมพูดมาหลายปีมาก ผมชมคำว่าสวยเนี่ย แบบหลายปีมากๆแล้ว สวยสวยสวย
เจ้าของใบหน้าเป็นไงบ้างคะ
หนูโอเคหนูแค่ตกใจ แวบแรกหนูว่าเฮ้ยมันเอารูปนี้จริงๆเว้ยอะไรอย่างเงี้ยเพราะคิดแล้ววันนั้นอะ
แล้วผมก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่ารูปผมที่อยู่ในโทรศัพท์มุกอะ
ไอ้รูปไม่ดีมันจะออกมาทั้งหมด
เป็นแบบไหน
ปกติหนูจะเก็บไว้เพราะหนูรักษาภาพลักษณ์
เดี๋ยว ไม่ทันละ ไม่ทันละ
ล้อเล่นหนูก็ลงรูปดีๆทั้งนั้นแหละใช่
รูปผมไม่ดีตรงไหน
ก็รูปแบบเออนอนอยู่ในกองอ้าปากน้ำลายย้อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออนอนในกองนอนในกอง
เป็นพระเอกบ้านๆไง
ไม่ลงรูปนั้นจะไม่ลง
อืม อืมกอดหมอนอย่างเงี้ย ฉันมีหมดพี่แพนก็อยู่ ค่ะ
บรรยากาศของเข้ม-มุกก็ยังเป็นแบบนี้อยู่
ก็เป็นค่ะก็เป็นแบบนี้ตลอด
ก็ก็
ความความหกปีมันมันเป็นยังไงบ้างสำหรับคู่เราหมายถึงว่าความเป็นเพื่อนหกปีมันเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นแบบนี้เลยครับ
ก็
เอารายละเอียด
มันก็
รายละเอียดขอโทษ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 
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เรา
ผมฟ้องพี่เขานะว่าพี่ขโมยไมค์เขามา ผมจะประกาศให้ทุกคนได้ทราบว่า
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดชื่อสื่อ
พี่ โอเค
เรามองหน้ากันก็พอ
โอเคโอเค
เอ็ม
ไม่รู้ว่าตอนนี้หาเจอหรือยังนะวันนี้ไม่มาด้วย
คุยเขาแล้ว
ความสนิทก็
ก็
แทบจะไม่ต้องพูดอะไรแล้วครับในเรื่องของของถ้าแค่หายไปสักแป๊บหนึ่งอ่ะจะรู้แล้วว่าน่าจะเจอเรื่องอะไรที่มันไม่ดีก็จะแบบตามกันตลอดว่าเอ๊ะวันนี้โอเคช่วงนี้โอเคไหมเป็นไงบ้างเลยครับ
อืม
ก็คือใส่ใจกัน
จริงๆเราเป็นการใส่ใจกันเงียบๆนะคะคือคือเราอ่ะจะไม่ใช่คนที่อยู่ดีๆมาคุยกันหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะมีกลิ่นอะไรแปลกๆเราเรา
ใช่ใช่
ไม่
หรือเปล่าวะ
ไม่ใช่เวลาเราเวลามันจะมีคนสนิทกันอะเวลามันจะมีความพฤติกรรมที่เปลี่ยนเราก็จะ ไลน์ไปหาพี่หนิงแหละพี่หนิง
ใช่
อีเข้มมันเป็นไร
ใช่น่าจะโอเคกว่า
ไม่ใช่ มันเราก็จะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความเป็นห่วงของเราหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย เราเราจะผ่านเป็นวงกลมจนเดี๋ยวสักพักจนเราจะไปถึงเขาเองว่าแบบเป็นไร แล้วก็แบบนั่งคุยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ผมผมเป็นคนที่อธิบายไม่เก่ง และเป็นคนที่พูดพูดตรงมากแล้วก็แล้วก็เวลาที่ เราเกิดอะไรในในภาวะร่างกายเราพยายามเลี่ยงหลายๆอย่างที่เราไม่อยากปะทะกับกับความรู้สึกของคนอื่นเพราะบางทีเราพูดไปโดยที่เราไม่ทันได้คิดอะไรเงี้ยเราไม่ใช่ไม่ทันได้คิดช้าหรือคิดคิดแบบว่าเอ้ยคำนี้มันควรที่เป็นคำอื่นที่มันดูดีกว่านี้อะไรเงี้ยเราก็จะลองปรึกษาว่าเอ้ยอันนี้มันเราทำถูกไหมอะไรเงี้ยบางทีก็จะถ้าเกิดว่าอยู่กับมุกมุกก็จะให้คำปรึกษาที่ดีกว่ามีรายละเอียดในการตอบที่ดีกว่าผมเยอะ ใช่ใช่บางทีเราเราเราจะพูดโดยที่
ได้ค่ะ
เราเป็นคนแบบนี้มาแบบนานแล้วอะไรเงี้ยครับมันก็เลยกลายเป็นว่าเราต้อง อยู่กับมุกเราไม่ต้องระวัง
เป็นตัวของตัวเองได้
ใช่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  พูดไม่เก่งแต่รักหัวใจเสิร์ฟจิ้นเหรอครับ
มาเป็นเพลง
พี่เสิร์ฟจิ้นเหรอครับ
แล้วแล้วเวลาทะเลาะกันนี่แม่ประสานรอยร้าวบ่อย
ไม่เคยทะเลาะครับเพราะว่าผมไม่เคยชนะอยู่แล้ว
หนูไม่เคยทะเลาะกับเข้มเลย
จริงๆอย่าเสี่ยงถ้าถ้าถ้ามันจะเสี่ยงเราต้องออกมาจากตรงนั้น
ก็เลยไม่
ใช่ใช่ไม่ไม่ไม่เคยทะเลาะครับไม่เคย
เราลดการปะทะเนาะเราไม่ได้เอาความปะทะ
ลดลด ใช่ใช่ใช่ไม่เสี่ยงไม่เสี่ยง
แสดงที่บอกไม่เสี่ยงเลยว่าต้องเคยผ่านวิกฤต มันต้องมีการผ่านวิกฤตตรงนั้นก่อนไหมเออ
มันต้องมีวิกฤตมาสักครั้งหนึ่งใช่ไหมหรือยังไง
ไม่มี
คือเราคุยกันตรงมากนะคะแบบแบบเวลาถึงเวลาถ้าคุยจริงๆอ่ะ
ใช่ครับคุยแบบ
ก็คุยซีเรียสเลยอ่ะจะไม่
ใช่ใช่
ถามว่าเล่นไหมเราก็จะตอบกลับแบบแรงแรงไม่ได้แรงอย่างนั้นนะคะแรงแบบ
คือตรง
ความจริงมาตรฐานคือแบบความเป็นจริงคืออันนี้คุณต้องเข้าใจนะ
อืมอืมอืม ใช่เพราะว่าผมอ่ะ พูด ความจริงได้อย่างเดียว mindset คือแบบอ๋อมันต้องพูดเรื่องจริงทั้งหมดอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเรามีอะไรที่มันแบบ ไม่ไม่เข้าใจอ่ะลองลองอธิบายให้หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย
แสดงว่ามิตรภาพของเรามันมันมันอยู่กับการพูดเปิดเปิดใจทั้งหมดพูดความจริงทั้งหมด
ใช่ค่ะเหมือนเวลา อ่ะ ช่วงหนึ่งเขาอาจจะอยู่ในมูดหนึ่งถึงเวลาเราก็แค่ได้แค่เตือนเขาพูดกับเขาว่ามันเป็นอย่างนี้นะแบบนี้นะ
ใช่ใช่ เมื่อไหร่ที่ผมติดหรือ
ทำไมถึงคิดอย่างนี้
introvert จับ มันจะเป็นเรื่องลำบากใจสำหรับคนรอบข้างแหละเพราะว่าผมจะไม่ค่อยเอาอะไรผมจะแบบปิดปิดตัวเองไปเลยอะไรเงี้ย
มันก็จะมีแบบช่วงนั่งนั่งคุย
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ยจับเข่าคุย
ใช่ใช่ใช่อย่างการทำงานหลายๆอย่างที่เราแบบ
ก็จะแมนแมน
เอ้ยเนี่ยคือตัวเราแต่มุกจะเข้าใจแต่ว่าคนอื่นจะไม่เข้าใจแล้วกลัวกลัวก็คือ
ไม่เข้าใจ
save ให้กันอะว่า เฮ้ยอันนี้มันเราทำด้วยกันได้แต่ข้างนอกเราเราทำไม่ได้นะอะไรเงี้ยไม่ใช่ทำไม่ได้หรอกแค่แบบ ลองลองปรับดูไหมอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะก็รู้สึกว่ามิตรภาพของเรามันคือการเป็นห่วงกันและกันดีกว่า
ป้องกันให้กัน
ใช
พอ่พอสนิทกันมากพอแบบพูดกันตรงๆทุกเรื่องอะไรเงี้ยเคยมีแบบ เสียน้ำตาให้กันบ้างไหมคะ
ไม่เคยแต่อาจจะรู้สึกจุก
อุ้ย อุ้ย
จุกจุกด้วยอารมณ์แบบประมาณไหน
เอาละ
ก็นั่นนั่นแหละผมผมอะผมผมผมเป็นคนแบบ
หนูหนูไม่รู้นะว่าเขาจะจุกหรือเปล่าแต่หนูรู้สึกว่าบางอย่างที่หนูพูดหนูก็เป็นคนที่ตรง
อ่าฮะอ่าฮะ
ถ้าถึงเวลาที่จำเป็นจะต้องตรง หนูก็เลือกที่จะพูดตรงๆเพื่อให้ให้คุณต้อง รู้
อืมอืมอืม
โดยที่เราไม่ได้มีเจตนาไม่ดี
แต่มันคือความจริงครับมันคือความจริงเรา คือเวลาเรางอแงเราก็จะแบบไม่ไม่เราเรามันคือ
อืม
มันคือสิ่งที่เราอยากได้ยินอ่ะ
อืม
คือหลายๆสิ่งที่เราไปอยู่ในพื้นที่ที่ คนอวยก็จะอวยเยอะคนที่แบบพยายามบอกแต่ว่ามันไม่ได้ตรงกับความรู้สึกเราซึ่งคำตอบเหมือนกันนั่นแหละแต่เราก็จะเลือกฟังในสิ่งที่มัน
ค่ะ
มันตรงกับจริตเราหรือความรู้สึกความต้องการของเราจริงๆ ซึ่งผมสามารถบอกผมตรงๆได้
อืม
บอกตรงๆได้แต่มันก็จะมีน้อยด้วยความเกรงใจของหลายๆคนก็จะไม่กล้าบอกเราตรงๆกลัวว่าเราจะไม่เหมือนเดิมกับเขากลัวว่าเราจะเป็นแบบนู้นแบบนี้แต่ว่าบ้านหลังนี้เนี่ยทั้งพี่หนิงทั้งมุกทั้งเพื่อนเพื่อนที่อยู่ใกล้ชิดกันที่อยู่กันได้เพราะการแบบเตือนกันตรงๆว่าตอนนี้เริ่มเข้าภาวะที่ ไม่น่ารักแล้วนะจะไม่น่ารักแล้วนะถ้ายังทำแบบนี้ต่อไปอะไรเงี้ย
เหมือนเขาเป็นคนหนึ่งในไม่กี่คนในชีวิตที่ถ้าเขาพูดปุ๊บเราพร้อมที่จะแบบว่าเชื่อเราก็แบบอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
ถือว่าเป็น คือเป็น safe
ต้องเหตุผล
อ่าต้องมีเหตุผล
ซึ่งซึ่งเขาเขากองมาแล้ว
อืม
เขากองมาแล้ว
ก็คือเป็น safe zone ให้กันได้
กองมาแล้วใช่
ใช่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 ครับใช่ คือก่อนหน้านี้เราเราเหมือนแบบ พอเข้มเป็นคนที่ต้องดูแบบแข็งแรงตลอดอะ
อืม
โดยที่แบบไม่รู้ความรู้สึกตัวเองอะ
อ่าอ่า
ดูแข็งแรงเนี่ยอะไรก็ทำได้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 โดยที่ไม่รู้ว่าได้จริงๆไหมอะไรเงี้ย ก็ก็อยู่ด้วยกันก็จะแบบเราก็จะอ่อนแอได้
อื
ถ้าถ้าสมมติว่าต่างต่างต่างคนต่างมีแฟนเราจะห่วงเขาในด้านนี้ตรงตรงนี้ตรงไหนบ้าง
on air ถ้าของมุกเองอ่ะผมว่าเขาเขาดูของตัวเองมาดีแล้วแหละก่อนที่จะเป็นแฟนกับใคร ส่วนของเราส่วนของเราเราเราก็ต้องกรองของเราดีแล้วแหละการห่วงมันก็เลยแบบ ไม่มีไม่มีถ้าคุณเลือกแล้วมันก็คือดีที่สุดสำหรับคุณแล้วอะไรเงี้ย
เขาเคยพาเขาเคยพามาหาบ้างไหมหรืออะไรเงี้ย
ไม่เคยไม่เคย
ฮะ เดี๋ยวใจเย็นๆนะคะทุกคน
ไม่เคยไม่เคย
ก็ถือว่าก็ถือว่าเป็น safe zone เป็น
เป็น safe zone เป็น safe zone ใช่ใช่คือ คนเรามันมีหลายมิตินะในเรื่องงานในเรื่องเรื่องอะไรก็แล้วแต่เรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรเงี้ยมันมีหลายมิติ แล้วแต่ว่าช่วงจังหวะนั้นเราเจอกับ มุมมองไหน มากกว่าเราก็จะคุยกันเรื่องนั้นได้ดี ใช่ใช่ใช่ทิ้งตัวใส่กันได้ส่วนใหญ่ผม <laughs> ส่วนใหญ่ผม ส่วนใหญ่ผม
ใช่ค่ะ
อ่ะสุดท้ายถ้าอยากรู้ว่าเออถ้าทุกวันเนี้ยความนิยามความเป็นเข้มมุกอะสำหรับคืออะไรสำหรับเรา
มิตรภาพที่ดี ใช้คำว่าอะไรอ่ะ
ซึ่งเรามัน มันมันเป็นคนในบ้านไปแล้วอะ
คือมัน ใช
นึกออก่ไหมเป็นคนแบบในบ้านไปแล้วซึ่งบางทีเราก็อาจจะมองข้ามเพราะความสนิทเราอาจจะ
อืม
อืม
มองไม่เห็นในในในบางอารมณ์เพราะว่ามันอยู่ใกล้ชิดเรามากๆแต่เมื่อไหร่ที่เราแบบอ่อนแอเราเราจะเห็นเขาอยู่เสมออะไรเงี้ย ใช่ใช่ใช่
อืม
มันเลยแบบให้คำนิยามได้ยากเพราะเราก็อยู่กันแบบนี้มาแบบนานแล้ว ไม่หายหรอกครับแค่มุกไม่หายไปจากกันหรอก
เนาะซีรีส์กลับมาแฟนๆก็ยังฟินยังจิ้นกับเข้มมุกได้อยู่เดิม
ความเป็นเข้มมุกอยู่
ใช่ค่ะแต่ว่าจะเจอเราในในรูปแบบใหม่
อืม
เราอาจจะไม่ได้มากันหวานเจี๊ยบเราอาจจะมากันในแนวแบบ
งาน ที่ที่ดุดัน
อ่า เออมาอีกแนวหนึ่งเป็นเป็นเคมีใหม่ๆจะไม่ได้มาแบบหวานเจี๊ยบจะเป็นความน่ารักในอีกแบบหนึ่งแทน อาจจะแข็งแข็งใส่กันหน่อยใด
อ่า อ่ะอยากให้พี่เข้มพาดหัวพี่หน่อย ข่าววันเนี้ย พี่ต้องพาดอะไรบ้าง
ๆพาดีๆนะ
หัวไม่หายหาเจอแล้วใช่ไหมครับ เช้าโชว์สำนักงานใหญ่เออสำนักข่าว
ตัวย่อดอ
ขโมยอักษรย่อ
ดอเด็กดอเด็กดอเด็ก
อักษรย่อดอเด็ก ขโมยไมค์ ของอีกสำนักข่าว เกือบมีการจิกหัวตบ
ขอบคุณค่ะพี่จะเอาอันนี้ไปพาดหัวจริงเหรอ
ไม่วันนั้นเนี่ยพาดหัวข่าวหนึ่ง
ไปเอาหัวไป